สวัสดีครับตอนนี้กับผม Pondkung กับ Pixel Painter นะครับ ก็มาเล่น Pixel Painter กันครับ ตอนอื่นก็ไปหาห้องก่อนเลย ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เจอของห้องของฉันนะครับ ก็มาเลย โอเค ห้องฉันนี่ต้องใหญ่ๆ ห้องกินข้าวหรือเปล่างอนั่นคนละฉัน เออโอเค ต้องมี มิติ ต้องมีมิติ อือหือ มันอย่างนี้หรือเปล่าวะ โอเคครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ วาดวาดไปก่อน โอเค เป็นประมาณ แนวมุมห้องจากข้างบนนะครับ ข้างๆก็จะเป็นกำแพง กำแพงสีฟ้าแล้วกัน โอเค ฟ้านี้แล้วกัน อือหือโอ้โห กำแพงสีฟ้าเหรอครับนี่ แล้วก็มีเตียง เตียงต้องสีดำเลย ฮึบ โอเค อ่าทำไมเตียงมัน ไม่คูขาจังเลย อ๋อ เป็นเตียงรุ่นเตียงรุ่นใหม่ครับ แล้วก็มีโต๊ะคอม เออ วาดไงดี งี้แล้วกัน อึ๊บ โอเค แล้วก็มีโต๊ะคอม เอ้ย ไม่ไหวละ วาดใหม่ดีกว่า ห้องของฉันก็วาดเป็นแนวแบบนี้แล้วกันนะครับ เอิบ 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 อ๋อ อึ๊บ โอเค ผ้าห่ม แล้วก็ คอม คอมนี่อยู่ใกล้ๆเตียงจะได้เล่นสะดวก โอเค อ่ะเอ้ย ไม่ได้ คอมต้องหน้าจออย่างนี้ครับ อืม จอใหญ่อย่างนี้เลย ไม่ใช่ละ คอมหน้าจอประมาณนี้นะครับ เออแสบตา โอเคนะครับ นี่คือคอม จอคอม เครื่อง เครื่องก็อยู่ตรงนี้ครับ เครื่องอยู่ตรงนี้ แต่ไม่วาด ผม หน้าประตูเลย มันมันเล็กจังวะ ช้าตรงนี้เลย ช้าตรงนี้ โอเคครับ ไม่ ผม โอเค เท่านี้ก็ได้ ผมนี่สีส้มมาแรง แซงทางตรง ผนังห้องครับ ผนังห้องเป็นแบบนี้แล้วกัน เอาเป็นเส้นตรงไปเลยครับ โอเค อึ๊บ โอเค สีฟ้า เอ้า เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเหลือหนึ่งนาที สีฟ้าครับ อ่ะ เตียงสีน้ำตาล เออ หมอนสี สีเทาก็ได้ สีเทา สีเทา โอเคผ้าห่มสี สีเขียว นี่ผ้าห่มหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นผ้าปูก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าห่ม ไอ้ตรงนี้ สีเทาแล้วก็จอคอมสีเทาแล้วกัน ให้สีดำๆนะครับอันนี้ พื้นห้อง โอ้ พื้นห้องก็เป็นสี สีนี้แล้วกันครับ อ่ะน่าจะดี แค่นี้แหละครับ ห้องผม เอาแค่นี้ก็ได้ ไม่ใช่เอาแค่นี้หรอก เวลามันไม่มีละ งอโอ้โห มีแค่ประตู เฮ้ย อันนี้สวย ตื้อ โอ้ ห้อง เอ้ย ผมชอบอันนี้ ไอ้อันนี้แหละ อ่าสวย <laughs> มีการเขียนตู้ด้วย เออ อันนี้ผมให้อันนี้ครับ ผมชอบอันนี้ มีใครใจดีให้ผมหรือเปล่า ไม่มีหรอ ไม่มีจริงๆหรอ เออ เอ้ย ให้กันหนึ่งอันของครับ ให้อันนี้ครับ ผมชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ต้องมีเขียนด้วย ตู้ เอ้ย ที่นอน ตู้ แล้วก็ ตู อะไรวะ เงาะอันนี้แม่งแบบจอคอมมาแบบ อือหือ ตู้เสื้อผ้า ที่นอน เงาะจุดต่อไปก็คือ สนุกนะครับ ก็จะวาดไงดีวะ วาดสวนสนุกดีไหมโอเควาดสวนสนุก สวนสนุกแล้วกันนะครับ โอเค ไป ก่อนอื่นสวนสนุกก็ต้องมี รถไฟครับ รถไฟตีลังกา ฮึบ อ๋อ แต่ยี่ได้แทบจะข้ามหัวคน โอเค นี่รถไฟตีลังกา ไม่อยากจะพูดครับ นี่คือรถไฟตีลังกาจริงๆนะครับ อ๋อ ชิงช้าสูงนิดหน่อย อันนี้เอาเป็นทางเข้าก่อนนะครับ โอเค ฮึบ เอ้ย ข้างล่างไม่ดี โอเค ปุ๊บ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  เอาใหม่ดีกว่า โอเคนะครับ ข้างล่าง โอเค แล้วก็มาต่อตรงนี้หน่อย มันจะเป็นทางเข้าสีเขียว ปึ๊บ ชิงช้านี่ต้องเป็นสี สี สี สีเนี่ย สี ดำดำแต่ไม่ดำสุดอะเออ นี่ครับก็เป็น เอ้ย อันนี้ไม่ ไม่ ไม่เป็นรถไฟแล้วไม่ ไม่เหมือน มันเป็นสีแบบสดใสแทนนะครับ ตึ๊ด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 งอประมาณนี้เลย อึ๊บ แล้วก็ มี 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 เส้นนะครับ มีเส้น โอเค อึ๊บ ชะ งะ งอเออลายเด้ง มีเส้นนะครับ เส้นกำลัง ดีใจ โอเค สองคนก็พอ ขี้เกียจวาดครับ ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก มันไม่มีพื้นที่ดีกว่า อึ๊บ โอเค อึ๊บ แล้วก็ชูมือ เย่ ถึงสวนสนุกแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ พื้นที่สวนสนุกต้องเป็นสี สนุกสนุกสีอะไรดีวะ เอาเป็นสี เหลืองอ่อนแล้วกันครับ เย่สวนสนุก อึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ โอเค นี่ครับสวนสนุกแล้วก็มี อะไรมากมาย แต่มันไม่มีพื้นที่วาดอะก็คือผมวาดไม่เก่งนะครับ ใครว่าผมกากก็ ไม่เป็นไรครับ อึ๊บ โอเค อึ๊บ สีแดง เอ้ย ไม่ใช่สีส้มครับแสง เอาพระอาทิตย์สีส้มด้วยดีกว่า ชึบง่า ดีใจครับสนุก ไทยมาไม่เห็นอะไรเลย เอ้ย อันนี้มีการ เฮ้ย มี อะอะไรวะ อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เดี๋ยวพอวาดเสร็จก็น่าจะรู้ อ๋อ มีวาดหน้าด้วย หน้าสนุก อ๋อ มาดูของตัวเองเลยแบบเส้น อันเนี้ยผมว่าสวย แต่เป็นไอ้นี่ เออ เรียกว่าอะไรนะ สวนสาธารณะอะไรประมาณนี้อะครับ มีชิงช้าแล้วก็ ไอเนี้ย คล้ายๆสไลเดอร์เนี่ย โอ๊ย <laughs> ลงสีผิด อ่ะเราดู มีคนปะ หกคน มีเจ็ดคนเองครับ ห้องนี้ไม่ค่อยมีคนมา อันนี้เหมือนเป็นดูการ์ตูนหรือเปล่า อ๋อไม่รู้นะครับ แต่เหลือเวลาอีกห้าวิแล้วครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ตื้อ ผมชอบอันนี้ ผมให้อันนี้เลย แล้วก็มี อ่า อะไรวะ เหมือนกำลังกัดฟันนะครับงอ ต่อไปจะเป็นมีใครบ้างครับงออ่ะ ให้คนนี้แล้วกันครับเฮ้ยมีคนให้ผมด้วย โอ้ขอบคุณครับ ไม่มีใครให้ผมเลยอ่ะให้ผมคนเดียวก็ขอบคุณครับ แค่นี้ครับผมชอบอันนี้มากกว่า ถึงจะไม่ได้ระบายตรงไอ้ชิงช้าก็เถอะ แต่ก็สวยครับ และผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ ชิงช้าไม่ใช่ชื่อ อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกเอาโฆษณามามากับโจทย์สุดท้ายนะครับก็คือ เมียวแมวนั่นเองนะครับโอเคก่อนอื่นผมจะวาดหน้าแมวก่อนหน้าแมวต้องอ้วนๆเลย โอเค หูแมว วาดโดเรมอนไปที่ไหนนะครับ โอเค อึ๊บ งะ แล้วก็ตาแมว อ๋อแมวมอง อีกเท่ากันแล้ววะโอ้ยใหญ่ไป อึ๊บ อีกอันหนึ่งโอเคนะครับแล้วก็ งึบ ปากอย่างนี้เอ้ยใหญ่ไป คึบโอเคปากอย่างนี้ งึบ แง่แมวมีปลอกคอด้วย ยืบ พี่ม่อนมาเอง โอเคนะครับมีปลอกคอด้วย ตัวยังไงดี ที่สำคัญตัวยังไงดีวาดขาก่อนละกันนะครับ นี่ขาแมวขาแมว เอออย่างนี้แล้วกันนะครับงอ เอ้ยวาดตัวแมวไม่เป็น เอาแมวแบบยืนแล้วกันยืนสองขา เนี่ยแมวกลายพันธุ์ครับ อึ๊บ งา อึ๊บ แมวสองขาครับ ยึบ โอเคแมวนี่ ตัวแบบนี้แล้วกันนะครับแมวนี่ต้องสี สีอะไรดีเอาเป็นสี สีส้มแล้วกันนะครับ อ่ะแมวสายพันธุ์ไหนก็ไม่รู้ ส้มไว้ก่อน ปลอกคอต้องสี สีเลือดหมูหรือเปล่าวะ ประมาณนี้นะครับดวงตาเนี่ยของแมวนี่บอกเลยว่าต้องเป็นสีนี้ อ่ะมาลงสีให้มันเข้มๆกันหน่อยสีนี้ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ครับ เออ ประมาณนี้ครับเอ้ากดไม่ติด โอเค อึ๊บ อุชชาโอเคครับประมาณนี้ครับ ปึ๊บเป็นหูเงาเงาใต้หูแมวนะครับแมวจะมีเหมือน กีบหูแล้วก็ตัวหูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดาเอง เอ้ยไปเดี๋ยว อุ้ยวางแล้วเนี่ยโอเค สวยปะวะ อ๋อ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันก็ โอเค ข้างหลังแมวนี่ต้องเป็น เออ แมวมันชอบอะไรวะ ไหมพรมเออ แมวมันชอบเล่นไหมพรม ไหมพรมก้อน อึ๊บ ชึบ โอเค เออ ใส่สีรองพื้นเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ แล้วค่อยใส่สีมั่วตาม ไหมพรมมันจะมีหลายอันใช่ไหมล่ะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใส่เป็นเส้นๆไปเนี่ยแหละ ปุ๊บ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  ไอ้ผมว่าไม่เอาดีกว่า แค่แค่สีพื้นหลังก็พอนะครับ สีนี้เลย สีตาแมว นี่ต้องมีหญ้าแมวยายแมวแล้วนะเนี่ย โอ้โห อึ๊บ แง่ เสร็จแล้ว แมว แมวผม โอ้ อันนี้น่ารัก แมว งอ อันนี้เหมือนกับเสือมากกว่าครับ อันนี้น่าจะเป็นหมาป่านะครับ โอเค เฮ้ย หน้าแมว แมวแบบหน้า หน้ายังไงก็ไม่รู้ ทำไม่เป็น ทำ คนนี้ที่ผมเห็นเหมือนชอบวาดตาแบบ ตาครึ่งหมายมากกว่าน้อยกว่าครับ ว้า น่ารัก นี่ แมวนี้ผมให้เลยครับ แมวตัวนี้ อ้าว ไม่มีใครโหวตแล้ว เอาโหวตมาแล้วคนหนึ่ง ของผมก็สวยนะ แมวตาน้ำเงิน เอ้ย อันนี้ผมชอบอันนี้ อือเอาให้เลย เฮ้ย อันนี้จะเขียนว่าแคทหรือเปล่าครับ อ่ารอบตัดสิน ตัดสินปะวะ ให้อันนี้เลยครับ โอเค อันนี้เหมือนเขาจะระบายผิดนะครับ ในตรงเนี้ย หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าเขาระบายผิด มี มีแมวเบ่งกล้ามด้วย ยังไม่ใช่รอบตัดสิน งอ อันนี้ถ้าเป็นแมวเดินนี่แบบน่ารักมากเลยนะครับ อันนี้มีแต่หน้าก็น่ารักครับ หน้าน่ารัก แมวลายเกือบด่างนะเนี่ย โอ้โห มีสีจุดดำด้วย งอ ผู้ชนะก็คือแมวลายด่าง สำหรับ part นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ